คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ครับพี่สโตนมาแล้วครับตอนนี้เด็กๆอยู่ในรายการคิดสนุกนะครับ พี่สโตนอยากชวนเด็กๆเล่นเกมคำถามชวนคิดสนุกรักโลกนะครับเด็กๆจะต้องทายให้ได้นะครับว่าขยะปริศนาในวันนี้คืออะไร อย่ารอช้าครับเราไปพบกับสมาชิกคิดสนุกที่จะมาตั้งคำถามหาคำตอบด้วยกันในวันนี้กันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกัปตันครับ
คุณแม่ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีน้องกัปตันครับน้องกัปตันครับพี่สโตนอยากให้น้องกัปตันช่วยพี่สโตนหน่อยนะครับตอนนี้พี่สโตนงงๆอยู่นะครับว่า ขยะที่พี่สโตนมีนะครับจะทิ้งอย่างไรดีครับน้องกัปตันช่วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ด้านหลังพี่สโตนนะครับมีถังขยะหลายประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะรีไซเคิลขยะเปียกขยะทั่วไปแล้วก็สีแดงๆอันนี้คือ
ขยะอันตรายครับ
ใช่แล้วครับแต่ว่าจะทิ้งอันไหนดีครับน้องกัปตันช่วยหน่อยนะครับ ชิ้นแรกครับอันนี้เป็นซองนะครับกล้วยหอมครับนี่พี่สโตนเพิ่งกินมาเลยครับกำลังงงว่าจะทิ้งยังไงดีครับ
ขอดูใกล้ๆได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับนี่ครับดูใกล้ๆเลยครับ น้องกัปตันดูใกล้ๆได้เลย สังเกตเห็นอะไรเหรอครับน้องกัปตัน
สัญลักษณ์รีไซเคิลครับ
โอ้จริงด้วยครับน้องกัปตันมันมีสัญลักษณ์รีไซเคิลนะครับเป็นพลาสติกรีไซเคิลได้ครับหมายเลข5ครับแบบนี้เราทิ้งไปได้เลยไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมทิ้งไม่ได้ล่ะครับพี่สโตนอยากทิ้งแล้วครับ
ต้องแยกขยะก่อนครับ
อ๋อหมายถึงว่าแยกเปลือกกล้วยที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับได้เลยครับได้เลยครับ นี่ครับ มีเปลือกกล้วยอยู่พี่สโตนลืมสังเกตเลยครับเท่ากับว่า สิ่งนี้นะครับมีขยะอยู่2ชิ้นนะครับ พลาสติกนะเราทิ้งถังขยะรีไซเคิลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วสิ่งนี้ล่ะครับเปลือกกล้วย
ขยะเปียกครับ
ขอบคุณครับ เก่งมากๆเลยนะครับตอนนี้เราก็พร้อมจะเล่นเกมคำถามชวนคิดสนุกกันแล้วนะครับน้องกัปตันซึ่งวิธีการเล่นนะครับพี่สโตนทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องกัปตันจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าขยะปริศนาในวันนี้คืออะไรนะครับโดยพี่สโตนจะให้ตั้งคำถามได้ทั้งหมด5ข้อนะครับสลับกันถามกับคุณแม่ได้เลยนะครับน้องกัปตัน พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามที่1ครับ
เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมใช่หรือไม่
สิ่งนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมใช่หรือไม่คำตอบก็คือ แอดยังไม่ใช่ครับน้องกัปตันลองถามดูใหม่นะครับ
เป็นบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารใช่หรือไม่
โอ้โหคุณแม่ถามได้ยอดเยี่ยมมากครับสิ่งนี้เป็นบรรจุภัณฑ์สามารถใส่อาหารได้ใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ใช่แล้วครับมีลักษณะ เป็นถ้วยครับสามารถใส่อาหารลงไปได้นะครับแต่ว่าข้างในถ้วยจะเป็นอะไรนะ คำถามต่อไปคำถามข้อที่3ครับ
ด้านในบรรจุของเหลวใช่หรือไม่
สิ่งนี้ด้านในสามารถบรรจุของเหลวได้ใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ใช่แล้วครับ แต่ว่านะเวลาที่เราซื้อมานะครับตอนแรกจะยังไม่มีน้ำหรือของเหลวอยู่ครับเราต้องเอามาใส่น้ำนะครับแล้วก็ต้มด้วย เด็กๆรู้กันแล้วหรือยังครับอย่าเพิ่งรีบตอบนะครับยังเหลือคำถามอีก2ข้อครับคำถามต่อไปข้อที่4
ทำจากกระดาษหรือพลาสติกใช่หรือไม่
สิ่งนี้ทำมาจากกระดาษหรือพลาสติกใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ปิ๊งปองใช่แล้วครับมีทั้งกระดาษมีทั้งพลาสติกเลยนะครับ พี่สโตนเชื่อว่าทั้งน้องกัปตันและคุณแม่น่าจะรู้คำตอบแล้วแต่ยังเหลืออีกหนึ่งคำถามครับจะถามว่าอะไรดีครับ
มีหลายขนาดใช่หรือไม่
สิ่งนี้มีหลายขนาดเลยใช่หรือไม่และคำตอบก็คือ ใช่แล้วครับ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรครับสิ่งนี้มีลักษณะเป็นถ้วยสามารถบรรจุของเหลวลงไปได้นะครับมีหลากหลายขนาดเลย เอ๊ะจะเป็นอะไรนะ น้องกัปตันรู้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ
รู้แล้วครับ
พร้อมจะตอบเลยไหมครับ
พร้อมครับ
สิ่งนี้ก็คือ
ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่าดูตรงนี้นะครับ1 2 3ปิ้งปอง เย้เก่งมากๆเลยครับน้องกัปตัน โอ้โหตั้งคำถามได้ดีมากๆปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยครับ ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็ถือว่าเป็นขยะที่มีจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าหาซื้อกินได้ง่ายและราคาถูกมากๆครับเด็กๆก็อย่าลืมแยกทิ้งให้ถูกต้องนะครับเพื่อลดปัญหาขยะที่เกิดจากถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะครับ น้องกัปตันครับคุณแม่ครับที่บ้านได้แยกขยะไหมครับ
แยกค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยครับพี่สโตนขอดูวิธีการแยกขยะที่บ้านน้องกัปตันหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับที่บ้านกัปตันจะมีหน้าที่ในการแยกขยะประเภทขวดกระดาษค่ะ โดยกัปตันจะพับกล่องกระดาษให้มีขนาดเล็กเพื่อประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บ เมื่อเรามีขยะมากพอแล้วเราก็จะนำไปขายที่ร้านขยะรีไซเคิลใกล้บ้านค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะครับเด็กๆเห็นไหมครับขยะไม่ใช่สิ่งที่ไร้ค่าเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรานำไปจัดการเรานำไปทิ้งอย่างถูกที่นะครับเผลอๆเนี่ยมีค่าขนมกลับมาด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องกัปตันกับคุณแม่นะครับที่มาร่วมเล่นเกมด้วยกันนะครับ แล้วมาเล่นเกมด้วยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ค่ะ
เด็กๆเคยกินบะหมี่ถ้วยกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้กันไหมครับเวลากินเสร็จแล้วทิ้งแบบไหนดี ใครที่ยังไม่รู้พี่สโตนมีคำตอบนะครับเด็กๆโดยปกติแล้วการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยจะเกิดขยะ3ประเภทด้วยกันนะครับ 1. ขยะย่อยสลายได้ก็คือน้ำซุปหรือเส้นบะหมี่ที่กินไม่หมดไม่ควรทิ้งรวมกับถังอื่นๆครับ 2. ขยะทั่วไปก็คือถ้วยกระดาษฝาปิดและซองเครื่องปรุงซึ่งปนเปื้อนคราบอาหารครับและอาจเสื่อมสภาพจากน้ำร้อนด้วยนะทำให้ส่วนใหญ่แล้วไม่นิยมนำไปรีไซเคิลนั่นเองครับเด็กๆ 3. ขยะรีไซเคิลก็คือถ้วยและส้อมที่เป็นพลาสติกซึ่งก่อนทิ้งก็อย่าลืมล้างให้สะอาดกันด้วยล่ะ แค่นี้เองครับเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และตอนนี้นะครับสมาชิกคิดสนุกก็มารอแล้วนะครับไปดูกันว่าเขาจะมีวิธีการรักโลกแบบไหนมาฝากพวกเรากันไปพบกับเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์สเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 2087 นะคะ วันนี้น้องเฟิร์สจะบอกวิธีการลดค่าไฟลดโลกร้อนค่ะ ด้วยการตากผ้านะคะ แทนการ อบผ้าค่ะ เพราะว่าการอบผ้านะคะเปลืองพลังงานถึง 60% เลยค่ะ และต้องซักผ้าทีละเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองน้ำค่ะ นี่เลยค่ะ น้องเฟิร์นนะคะก็ตากผ้าไว้ มีหลายตัวเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะครับวิธีรักโลกดีๆแบบนี้แล้วถ้าเด็กๆคนไหนนะครับมีวิธีรักโลกแบบอื่นๆนะครับอย่าลืมส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage คิดสนุกตรงนี้เลยนะครับพี่สโตนรอดูไอเดียจากเด็กๆทุกคนอยู่นะครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วนะครับเด็กๆแต่ความสนุกยังไม่หมดนะครับเด็กๆอย่าลืมครับกลับมาพบกับรายการคิดสนุกได้ทางช่อง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับเด็กๆสวัสดีครับ อย่าลืมแยกขยะกันด้วยนะครับเด็กๆ